สีสันเมืองไทย <laughs> มันจะเดินหน้าก็ไม่ไป <laughs> เหมือนถูกดึง ดูดิ มีศาลพระภูมิเจ้าที่อยู่นี่เองโดนดึง อันนี้ไปได้สบายแล้วครับ แม่ <laughs> เหมือนใครปูด้วยพรม แต่เป็นพรมของดอกไม้เป็นเหลืองปรีดียาธรที่มันร่วงหล่นลงมา จากต้นเมื่อกี้นั่งสังเกตอยู่พักหนึ่งครับจะเห็นว่าเป็นที่ หากินของพวก นก ก็มาจิกเอาน้ำหวานไปเลี้ยงลูกมัน แมลงภู่แมลงตัวเล็กตัวน้อยนะครับมาหาน้ำหวานตอนนี้เราได้กองทัพม้ากองทัพม้าจากกัมพูเชีย แล้วนี้กองทัพม้าของไทยเนาะตอนนี้สมานฉันท์กันครับ นี่คือสิ่งดีๆที่เมืองไทยมี เหลืองปรีดียาธรบานสะพรั่งไปทั่วทั้งประเทศไทยไม่ว่าท่านจะอยู่มุมไหนใช่ไหม
ครับ
อ่ามองสีเหลืองแล้วเป็นไงบ้าง
สดชื่นครับ
นี่อากาศร้อนก็คลายลงได้ด้วยเหลืองปรีดียาธรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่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 
และนี่คือสีสันเมืองไทย สามร้อยหกสิบ องศา นิวโชว์นะ
จะบอกให้
จะบอกให้ กัมพูชาจะบอกว่า เตรกน้องปรับออยดิง ใช่ไหม แต่ว่าใช่เนาะ <laughs> กัมพูชามาอยู่เมืองไทยนานลืมภาษาตัวเองซะแล้วครับ อ้าวเรื่อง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  เรื่องปีดีอย่าทอนโอ้แม่งามงอนจะงามจริงๆ เชิญมาเบิ่งมามองแล้วจะร้องว่าสวยจริงๆ เหลืองปียธรนี่นิ่งสวยจริงๆนะพี่น้องเรา
สีสัน
เมืองไทย